สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเส้นทาง channel นะครับ คลิปนี้ก็กลับมาอยู่สวน แล้วนะครับในรอบสองเดือน เนื่องจาก เป็นช่วงโรค โควิดระบาดนะครับมันเลยไม่ได้ค่อยได้กลับบ้าน แต่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพบรรยากาศเมื่อคืน ฝน เฮ้ยเมื่อวานไม่ใช่ครับเมื่อวานฝนตกตั้งแต่ กลางวัน กลางวันก็เย็นๆนะครับ ก็ ต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็พืชผักที่สวนผมก็จะดูเขียวขึ้น เยอะนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะ โทร มา คุยมากกว่านะครับสองเดือนที่ผ่านมาไม่ ไม่ได้กลับบ้านเลยครับ แล้วก็คลิปนี้อยากมาอัปเดต สภาพสวนของผม หลังจากห่างหายไปสองเดือนครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ ว่า ในสองเดือนนั้น ความแตกต่างจาก คลิปที่ก่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ พืชในสวนผมก็ เขียวนะเขียวขึ้นมาทันทีนะทันทีนะครับ ก็มีลมพายุนะครับสแลนก็ขาด ไปเยอะเลยครับสแลนเดี๋ยววันนี้ก็จะมา ซ่อมสแลนนะครับสแลนคุมผัก นี่ก็เดินดูบรรยากาศรอบรั้วก่อนนะครับ เดินตาม ตามทางนะฮะ ก็จะมีโคลนตมเยอะแยะไปหมดเลย ฝนตกเมื่อวาน นอกจากช่วงนี้ ช่วงที่ผ่านมาฝนไม่ค่อยตกนะครับกล้วยก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็พยายามรดน้ำรักษาสภาพให้ดีที่สุดครับ ก็ได้ประมาณนี้ แต่หลังจากฝนตกเมื่อวานก็ ดู เขียวขึ้นเยอะครับ ไม้ใบหญ้า ดูรอบนอกก่อนนะครับคลิปนี้ เดินพาเดินดูรอบนอกก่อน มันจะเป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมก็จะมี หญ้าชินเฉา ที่ปลูกเอาพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเพกา เพกาผมปลูกไว้ประมาณ แปดเก้าต้นนะครับ ก็จะมีเริ่มออกดอก เริ่มออกดอกแล้ว มันจะได้กินแล้วเปล่า น้ำห้วยก็ เอ่อเพิ่มขึ้นมานิดนึงฮะ ฝนตกเมื่อวาน ก็เป็นผลดีครับที่สวนครับจะได้ตัดท่อ ดูดน้ำให้สั้นลงครับเวลา ปั๊มน้ำดูดน้ำจะได้มี แรงดันเพิ่มขึ้นฮะ ก็ส่วนข้างๆก็จะเป็น ผมขุดดินหน้าดินขายครับ ไร่ข้างๆที่ขายไปครับมีรถคนดินนะ ตรงนี้ก็จะ กางสแลนใหม่นะครับ ดูอ้อยนะฮะ จากคลิปที่แล้วแล้ว ตอนนี้ก็ท่วม สูงกว่าสแลนแล้ว เดี๋ยวว่างๆผมจะ สางใบแห้งออกนะฮะให้โคนต้นมันโล่งๆ ใส่ปุ๋ยแล้วกบกอจะได้แตกกอใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ ส่วนบริเวณนี้ บริเวณนี้นะฮะ เป็นกะเพรานะครับ กะเพรานี้ยังไม่ค่อยหอมเท่าไหร่มันจะมีกะเพราพันธุ์นึงที่หอม น้าสีต้นนะฮะ พอดีเลย สวัสดีครับ
ที่ไหนเออวันนี้
<laughs>
น่าดารไทย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่าย ไปปลูกในนี่
เออน่ะหน่วยไหนอยู่ประเทศ
เออ เออน้าสีทอนพอดีนะครับขนต้นมัน หรือต้นอ้อยเรานะฮะ ก็เริ่มใหญ่นะครับ สางใบออกให้ กอโล่งๆไม่ให้มีมดมีปลวกนะฮะ ไม่ใช่สิไม่ให้มีมดมีแมลงนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆสวนก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาลุยเข้าไปในสวน ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็น ตอนแรก บริเวณนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับเริ่มจะโละกล้วยน้ำว้าเอาเราเอากล้วยหอมลง กล้วยหอมก็เริ่มโตแล้ว ชะอม ก็สวยนะครับชะอม เดี๋ยวกะว่าจะ ปลูกชะอมเพิ่มนะครับ ปลูกบริเวณที่ปลูกตะไคร้นะครับ ล็อกหนึ่ง จะเอาชะอมลงแทนตะไคร้ เวลาจะส่งแม่ค้ามันจะได้ไม่ขาดช่วงนะปลูกเยอะๆจะได้ส่งเรื่อยๆ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ กล้วยน้ำว้าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผ่านมรสุมช่วงฤดูแล้งนะฮะ ดู ก็เหลืองๆ มีเล็กๆนะฮะ ตะไคร้กอใหญ่มากเลย ดินดีมากบริเวณนี้ครับดินดีมาก ปลูกอะไรต้นก็ใหญ่ไปหมดเลย กล้วยหอมสวยมาก โอเคครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพา ลุยเข้าไปดูในสวนกันเลยนะครับสวัสดีครับ